กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Saturday Night Main Event นะครับวันที่ 12 กรกฎาคมปี 2025 นะครับผมวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันทุกคน คู่แรกนะครับก็จะเป็น Randy Orton เจอกับ Drew McIntyre คู่ที่2เนี่ยเป็นการชิงแชมป์ United States Champion Solo Sikoa จะเจอกับ Jimmy Uso คู่ที่ 3 ครับ LA Knight จะเจอกับ Seth Rollins และคู่ที่ 4 ชิงแชมป์ World Heavyweight Champion Gunther จะเจอกับ Goldberg จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ วันนี้ครับคู่แรกฮะ Randy Orton เจอกับ Drew McIntyre ตัวแมตช์โอเคนะครับคือเอาจริงๆเนี่ยตัวแมตช์มันไม่ค่อยมีอะไรมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาถึงก็พยายามใส่ท่าประจำตัวกันรัวๆเลย มีจังหวะพลิกไปพลิกมาบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญสักเท่าไหร่นะครับ การลุ้นหรือความหนักหน่วงของแมตช์เนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะมากขนาดนั้น เอาจริงๆ เรารู้สึกว่าถ้าเขาเจอกันในรายการประจำสัปดาห์เนี่ยมันอาจจะสนุกมากกว่าก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีเงื่อนไขเหมือนในแมตช์นี้นะครับ ตัวแมตช์นี้เนี่ยมันเน้นเล่าไปในเรื่องของเจลลี่โรกับโลแกนพอลซะเยอะนะครับจนมวยปล้ำบนเวทีเนี่ยไม่ใช่ point หลักของเรื่องนี้เลย ตอนจบแรนดี้ออร์ตันใส่ RKO กดนับ 3 เอาชนะไปได้นะครับ หลังจบแมตช์นะครับโลแกนพอลเข้ามาเล่นงานแรนดี้ออร์ตันก่อนที่เจลลี่โรเนี่ยจะเข้ามาเล่นงานโลแกนพอลจบด้วยดรูว์แมคอินไทร์ครับเข้ามา Claymore ใส่เจลลี่โร ในด้านของแมตช์นี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นการปูไปเพื่อให้พวกคนดังเนี่ยไปเจอกันในศึกใหญ่นี่แหละทุกคนเจลลี่โรนะครับตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่าเขากำลังฝึกอยู่กับ WWE เพื่อที่จะมีแมตช์อย่างเป็นทางการนะครับคาดว่าน่าจะเป็นใน Summer Slam นี่แหละ และเราก็มองว่า Randy Orton กับ Drew McIntyre ครับอาจจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือในแมตช์นี้ เราไม่คิดว่า เจลลี่โรกับโลแกนพอลเนี่ยมันจะไปเจอกันแบบตัวต่อตัวอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยน่าจะเป็นแมตช์แท็กทีมอะไรแบบนั้นซะมากกว่า ซึ่งดูจากการเปิดตัวออกมาด้วยกันแล้วเนี่ยมันแบ่งแยกเป็น 2 ฝ่ายอย่างชัดเจนนะครับก็น่าจะเป็นแมตช์แท็กทีมซึ่งก็ตามนั้นแหละทุกคนนะครับเราคิดว่ามันเป็นแมตช์เพื่อเรียกคนดูของเจลลี่โรให้เข้ามาดูมวยปล้ำเป็นหลักนะครับไม่ได้เน้นการปล้ำหรือว่าเรื่องราวในมวยปล้ำสักเท่าไหร่นัก คู่ 2 ครับชิงแชมป์ United States Champion Solo Sikoa เจอกับจิมมี่อูโซ ตัวแมตช์โอเคนะครับเอาจริงๆเนี่ยถึงแม้มันจะมีท่าซ้ำๆนะแต่ว่ามันก็ถือว่าทำออกมาได้เร็วแล้วก็แรงดีนะครับต้องบอกว่าพี่น้อง 2 คนนี้เนี่ยมันใจกว้างซึ่งกันและกันจริงๆนะฮะต้องบอกว่ามีหลายๆช็อตที่จิมมี่อูโซเนี่ยทำได้ดีเลย ทั้ง German suplex ที่ขอบเวที การกระโดดใส่อูโซ off the wind ลงมานอกเวทีอะไรแบบนั้นนะครับต้องบอกว่ามันมีจุดที่ทำให้เราตื่นเต้นได้บ้าง แม้จะไม่ได้มากมายอะไรนัก แต่มันเป็นการตื่นเต้นในรูปแบบที่ว่าเราไม่คิดว่านักมวยปล้ำคนนี้จะใช้ท่าแบบนี้เฉยๆนะครับไม่ได้ว้าวกับความสวยหรือว่าความยากของท่าอะไรแบบนั้น ตอนจบโซโลสควารวบกดเอาชนะไปได้นะครับ หลังจบแมตช์เจคอบฟาทูมาไล่กระทืบแก๊งเครื่องนอนโซโล ในด้านของแมตช์นี้นะครับเอาจริงๆเนี่ยเรามองว่ามันก็น่าจะมีเรื่องกันไปต่อนั่นแหละเจคอบฟาทูที่โดนอัดไปก่อนหน้านี้ครับตอนนี้ก็กลับมาจองล้างจองผลาญกันอีกครั้ง ก็น่าจะเป็นการพยายามเอาแชมป์กลับคืนมาจากโซโลนั่นแหละ เราคิดว่ามันคงไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นนะครับข้อดีในตอนนี้ก็คือเจคอบฟาทูเนี่ยมันมีภาษีที่ดีกว่า มันดูค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งกว่านะครับคือสเกลพลังของมันค่อนข้างมากกว่าตัวร้ายหลาย ๆ คนในกลุ่มนี้ ดังนั้นการต่อสู้เนี่ยมันก็น่าจะมีความ สูสีกันมากขึ้นนะครับ ส่วนจิมมี่อูโซเนี่ยมันก็มีเรื่องกับครอบครัวไปจนวันตายอ่ะทุกคน เราคิดว่าจิมมี่อูโซมันไม่น่าจะหลุดไปไหนได้นะครับ เจ้าตัวน่าจะเป็นตัวเปิดทางให้กับคนอื่นๆเสมอ อย่างตอนเจอูโซที่กลายมาเป็นพระเอกจอมยีดเนี่ยนะครับจิมมี่อูโซก็กลายเป็นตัวร้าย อย่างตอนนี้โซโลสโควากลายเป็นตัวร้ายครับจิมมี่ก็มาเป็นตัวดีที่มานอนให้ แม้ว่าเรื่องราวต่างๆ มันจะไม่ได้ยิงตรงไปที่จิมมี่นะครับ แต่ว่าถ้ามันขาดคนเมื่อไหร่จิมมี่เนี่ยจะเข้ามาเสริมตรงนี้ทันทีอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าไอ้เรื่องเลือดข้นคนแค้นอะไรแบบนี้มันจะจบยังไงนะครับ หลังจากนั้นตัดภาพมาที่แรนดี้ออตันถูกสัมภาษณ์ว่าเขาจะทำยังไงต่อนะครับแรนดี้ออตันบอกว่าเขาเนี่ยจะจับคู่กับเจอรี่โลเพื่อไปจัดการโลแกนพอลและดรู แมคอินไทร์ในซัมเมอร์สแลม ตัดภาพมาคู่ 3 นะครับ LA Knight เจอกับเซธโรลิน ตัวแมตช์ออกมาโอเคนะครับ การพลิกไปพลิกมาของ 2 คนนี้เนี่ยทำได้อย่างน่าสนใจ แมตช์มันค่อนข้าง smooth มากๆ ทุกคนแล้วมันมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับแม้ว่าทางของ LA Knight เนี่ยจะเน้นใส่ท่าชุดเรียกเสียงเชียร์เหมือนเดิม แต่ด้วยทางของที่เซธโรลินทำสิ่ง แต่ด้วยทางของเซธโรลินครับที่ทำสิ่งต่างๆ ออกมาให้สอดคล้องกัน มันทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดูไหลลื่นยิ่งขึ้น ไม่มีจังหวะสะดุดหรือดูฝืนที่อยู่ดีๆ ก็หยิบขึ้นมาใส่อะไรแบบนั้น ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับระหว่างแมตช์เซธโรลินได้รับบาดเจ็บที่เข่าครับจนจบแมตช์ไป ตอนจบเนี่ย LA Knight ใส่ BFT กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ในด้านของแมตช์นี้นะครับคือเซธโรลินเนี่ยน่าจะได้รับบาดเจ็บจริงทุกคนเห็นมีข่าวออกมาว่าได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ว่ายังไม่มีรายงานออกมาว่าจะต้องพักรักษาตัวนานแค่ไหน คือต้องยอมรับเลยว่าแม้ขาจะเดินแทบไม่ได้แล้วในแมตช์นะครับแต่แกก็ยังเดินออกมารับท่าไม้ตายเพื่อให้แมตช์มันจบอ่ะก็ถือว่ามีสปิริตที่ยอดเยี่ยมนะครับตอนนี้ ปัญหามันก็กลับมาสู่เรื่องหลักทุกคนว่าถ้าเซธโรลินเจ็บจนจะต้องพักนานหลายเดือนจริงๆไอ้กลุ่มของเขาเนี่ยจะทำยังไงต่อนะครับแน่นอนว่ามันดำเนินเนื้อเรื่องต่อไปได้ด้วยแหละเพราะยังไงก็ตามมันมีพอลเฮแมนอยู่นะครับแต่ว่าความเข้มข้นหรือเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะทำได้ยากขึ้น รวมทั้งตอนนี้เนี่ยเซธโรลินที่เป็นเจ้าของกระเป๋า Money in the Bank อยู่ด้วย ถ้าหายไปนานเกือบปีมันจะกลับมาใช้ตอนนั้นทันหรือเปล่านะครับหรือมันจะเป็นโอกาสให้บอนเบเกอร์หรือบอสตันรีดเนี่ยได้ขยับขึ้นมาเร็วกว่าที่ควรจะเป็น โดยส่วนตัวนะครับผมหวังว่ามันจะไม่ร้ายแรงนะเพราะขาของเซธโรลินเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดรูปหรือว่าลงแบบผิดจังหวะอะไรแบบนั้น มันอาจจะเป็นการกระแทกจนทำให้เกิดอาการบาดเจ็บนะครับซึ่งถ้ารวมกับอาการบาดเจ็บที่เซธโรลินเคยเจ็บมาก่อนหน้านี้นะครับในแมตช์นี้แกอาจจะไม่อยากเสี่ยงก็เป็นไปได้ ก็ต้องมารอดูผลกันว่าเจ้าตัวจะต้องพักนานขนาดไหนนะครับ คู่4ครับชิงแชมป์ World Heavyweight Champion กุนเทอร์เจอกับโกเบิร์ก ตัวแมตช์โอเคนะครับคือตัวแมตช์เนี่ยมันโชว์พลังของโกเบิร์กได้ดีทีเดียวแหละทุกคน แต่ในขณะเดียวกันครับด้วยความที่ตัวแมตช์เนี่ยมันค่อนข้างยาว มันก็ทำให้เห็นจุดอ่อนทั้งหลายของโกเบิร์กเช่นเดียวกันทั้งท่าต่อยท่า bump ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นบนเวทีนะครับมันก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นนักมวยปล้ำที่เก่งกาจเลย แม้ว่าจะมีการเล่าเรื่องในการเล่นงานขาอย่างชัดเจนครับ แต่ว่ามันก็ลบข้อเสียตรงนั้นออกไปไม่ได้นะครับ การพูดคุยของทั้งสองคนที่มันเกิดขึ้นแทบจะตลอดทั้งแมตช์มันก็ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยขาดช่วงไปในหลาย ๆ จุดนะครับกุนเทอร์เองก็เน้นการเล่าเรื่องอย่างชัดเจน แต่ก็ไม่ได้มีการทำอะไรมากมายนะ คือโกเบิร์กแทบจะไม่ต้อง bump ในแมตช์นี้เลยอ่ะเนื้อออกไหมแทบจะไม่โดนทุ่มเลยก็แค่ล้มง่าย ๆ แล้วก็ชนกับที่กั้นคนดูแค่นั้น แต่ก็นะครับมันเป็นแมตช์สุดท้ายของเขาอ่ะก็หยวนๆกันไป ตอนจบกุนเทอร์ใส่ Sleeper Hold โกเบิร์กจนสลบไปนะครับ ในด้านของแมตช์นี้นะครับ อย่างแรกเนี่ยผมมองว่าตัวแมตช์มันต้องนานขึ้นทุกคน เนื่องด้วยอาการบาดเจ็บของเซธ โรลลินนี่แหละนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์มีช่องว่างค่อนข้างเยอะ มันต้องช้าลง มันต้องนานขึ้นนะครับ มันเลยทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเพิ่มอะไรต่างๆ บนเวที เราก็เลยได้เห็นการพูดคุยกันอยู่ตลอด ซึ่งด้วยการที่โกเบิร์กเนี่ยไม่ได้ปล้ำแมตช์ยาวๆสักเท่าไหร่นะครับ มันก็ทำให้เขาคุยกับกุนเทอร์บนเวทีแบบไม่สนใจโลกเลยอะยืนกระซิบกันค่อนข้างนานนะครับทำให้เราเห็นชัดเจนมากๆในการก้มหน้าไปคุยกันแต่ละครั้ง กุนเทอร์เองครับก็คอยบอกบทตลอดว่าโกเบิร์กควรจะทำอะไรบนเวที ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการต่อยการชกการทุบอะไรแบบนั้น บอกตามตรงนะครับว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยนี่ก็ไม่ใช่แมตช์ที่ดีสักเท่าไหร่ทุกคน แต่เรามองว่า มันมองเห็นถึงความพยายามของโกเบิร์กอะโกเบิร์กที่ยอมแสดงสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดออกมานะครับยอมแสดงความเหนื่อยล้าที่ไม่ใช่ยอดมนุษย์ มันเป็นวันสุดท้ายของเขาอ่ะที่เขาบอกกับทุกคนว่าเขากลับกลายมาเป็นคนธรรมดาบนเวทีมวยปล้ำนะครับก็เป็นการบอกอย่างชัดเจนว่าณวันนี้เวลาของเขาเนี่ยมันหมดลงแล้วนะครับและนี่คือจุดจบของนักมวยปล้ำที่ชื่อว่าโกเบิร์กก็ถือว่าเป็นฉากจบที่โอเคแหละนะครับถึงแม้จะไม่ได้สนุกแล้วก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้แย่จนเกินไป เห็นถึงความพยายามของโกเบิร์กแหละ แล้วด้วยการที่มันเป็นแมตช์สุดท้ายเราก็โอเคหยวนๆกันไปนะครับ โดยรวมแล้วครับใน Saturday Night Main Event ครั้งนี้เนี่ยนะครับผมมองว่าพวกเขาใส่ใจในแง่ของการปล้ำมากขึ้นนะ คือการจัดเรียงช่วงเวลาเองก็ทำได้ดีขึ้นเหมือนกันนะครับด้วยความที่มันมีโฆษณามาแทรกอยู่ตลอดเหมือนกับรายการประจำสัปดาห์อะไรแบบนั้นนะครับทำให้นักมวยปล้ำเนี่ยต้องเอาท่าต่างๆที่น่าสนใจมาใส่ตั้งแต่ช่วงเริ่มแมตช์แล้วก็พักเบรกแล้วก็ไปใส่ช่วงหนึ่งตอนท้ายนะครับคือไปเล่นเบากันในช่วงโฆษณาเลยนะทำให้โชว์เนี่ยมันมีอรรถรสมากขึ้น ไม่เหมือนกับช่วงแรกๆนะครับที่แบบถ่ายมาอะไรก็ไม่รู้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถามผมว่าแย่ไหมนะครับมันก็ไม่ได้แย่ แต่ว่า ถ้าเซธโรลลินไม่เจ็บนะครับผมคิดว่ามันอาจจะยกระดับความสนุกของโชว์นี้ขึ้นได้อีกหน่อย เพราะเราคิดว่าแมตช์ของเซธโรลลินเนี่ยตอนนั้นมันน่าจะอยู่แค่ช่วงกลางๆเท่านั้นทุกคนในตอนที่เซธโรลลินได้รับบาดเจ็บนะครับคือถ้ามันสามารถปล้ำกันอย่างเต็มที่ได้เนี่ยมันน่าจะนานกว่านี้แล้วก็น่าจะมีอะไรให้เราดูมากขึ้นกว่านี้ ผมคิดว่าไม่แน่เซธโรลลินอาจจะได้แบบ 2 โฆษณาใน Saturday Night Main Event ครั้งนี้นะครับมันก็จะทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมีความเข้มข้นมากขึ้นนั่นเอง โดยสรุปแล้วครับอีเวนต์นี้เป็นอีกอีเวนต์หนึ่งที่แบบ ดูก็ได้หรือไม่ดูก็ได้นะครับอาจจะมีเนื้อเรื่องแซมมาบ้าง แต่ก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรนะครับเป็นแมตช์จับยัดคนมีชื่อเสียงให้มันไปสู้กันก็แค่นั้น แต่ถ้าใครชื่นชอบโกเบิร์กครับซึ่งต้องบอกตามตรงครับว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมเห็นโกเบิร์กตั้งแต่ WCW อ่ะแบบย้อนกลับไป 10-20 ปีที่แล้ว ก็ถือว่ามันเท่ดีนะครับวันนี้เห็นเขาปล้ำก็อาจจะไม่ได้ประทับใจเหมือนในอดีต แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการบอกลาที่ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไปนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะได้เห็นเขาปล้ำครั้งสุดท้ายสำหรับแฟนคลับโกเบิร์กนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ Saturday Night Main Event นะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องไปดู Evolution ต่อเพื่อทำให้เสร็จคลิปในวันนี้นะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จทันหรือเปล่า ยังไงก็รอกันหน่อยนะทุกคน และยังไงเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ